ก็สวัสดีพี่ๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อุตส่าห์แวะมานะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเศรษฐกิจกันนะครับผมจะพยายามอธิบายให้ชัดเจนและตรงประเด็นนะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ย เหมือนกับบรรยากาศวันนี้เลยครับ ถ้าเรามองเนี่ย the main message ของเราวันนี้เนี่ย EIC ปรับการคาดการณ์ขึ้นนะครับจาก สองจุดเจ็ด เป็น สองจุดเก้า แต่สภาพแวดล้อมของภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยอย่างที่เรียนครับเหมือนวันนี้ครับ ข้างนอกเนี่ยครึ้มเลยฮะ ข้างในนี่สว่างนะครับเพราะฉะนั้นจำจำบรรยากาศวันนี้ให้ดีนะครับและนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจที่เราจะพบในระยะต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าทำไมนะเรามองว่าเศรษฐกิจข้างนอกมันเหมือนครึ้มๆนะเราเห็นตั้งเขาแล้วหลายประการเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะกลับมาบอกธีมของการเติบโต สาระสำคัญของ main message ของผมไม่ใช่คือการปรับ ประมาณการเศรษฐกิจขึ้นแต่สาระสำคัญที่ผมกำลังจะเรียนก็คือว่า เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจจะเปลี่ยนไป ถ้าเราย้อนกลับไปสองปีที่แล้วเนี่ย เราจำได้ใช่ไหมครับว่าส่งออกเป็นพระเอกมาตลอดเลย แต่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ส่งออกจะมีบทบาทน้อยลงนะ แต่ภาคบริการที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีบทบาท ค่อยๆมีบทบาทมากขึ้นตามลำดับนะครับ เราลองมาดูตัวเลขนะครับอันนี้เป็นประมาณการนะครับของ EIC นะครับ สองจุดเจ็ด ขึ้นเป็น สองจุดเก้า ดูไส้ในนะท่านเห็นว่าแดงเถือกเลยนะปรับลงส่วนใหญ่แต่ที่ปรับขึ้นมีสองบรรทัดที่ผมอยากจะไฮไลท์อันแรกคือนักท่องเที่ยวเราปรับขึ้นจาก ห้าจุดเจ็ด เป็น เจ็ดจุดสี่ ล้านคนนะครับแล้วก็คิดว่าปลายปลายปีเนี่ยน่าจะโตได้สักเดือนละล้านแล้วนะครับ ข้างบนครับผลสืบเนื่องตามมาก็คือการบริโภคนะครับก็ปรับขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นนะครับจาก สองจุดเก้า มาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแรงขับเคลื่อนนี่แหละครับเปลี่ยนไป ถามว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ยแหละครับวันนี้รถติดถูกไหมฮะ ท่านไปถ้าท่านไปสุวรรณภูมิน่าจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นมันไม่ใช่เรื่องท่องเที่ยวอย่างเดียวครับมันเป็นเรื่องภาคบริการเพราะคนเริ่มที่จะออกไปจับจ่ายใช้สอยนะครับออกไปทานอาหารนักท่องเที่ยวเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของแล้วมันจะไปลากทั้ง supply chain ของภาคบริการเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความต่อไปเรื่อยๆนะครับเอามาดูปัจจัยแวดล้อมก่อนนะครับ อย่างที่เรียนครับมองไปมืดเลย นะข้างนอกนอกบ้านเราเนี่ย ฝนเริ่มตั้งเค้าเมฆเริ่มมามืดแล้ว ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เมื่อคืนเป็นยังไงครับ หุ้นตกเละเลยถูกไหมฮะ จริงๆหุ้นตกเนี่ยมันสะท้อนเหมือนกันว่าเขากังวลใจนะเรื่องสภาพเศรษฐกิจในระยะต่อไปจริงๆเราประเมินเอาไว้ครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเผชิญความท้าทายทั้งสองด้าน ทั้งฝั่งทางด้านอุปทานคือการผลิตและทางด้านอุปสงค์อุปทานคืออะไรดูเส้นนี้นะครับซ้ายมือเนี่ยก็คือความเสี่ยงเรารู้ว่ารัสเซียยูเครนเนี่ย ส่งผลกระทบมหาศาลนะครับจริงๆแล้วรัสเซียยูเครนเนี่ย ปัญหาของรัสเซียเองเนี่ยขนาดเล็กนะแต่มันมีสองประเด็นประเด็นแรกคือเขาเชื่อมกับยุโรปเยอะ ยุโรปเศรษฐกิจใหญ่มากใช่ไหมครับของโลกนะครับต่อมา สินค้าที่เขาส่งออกเนี่ยเป็นต้นน้ำ ของหลายประเภทเช่นปุ๋ยเช่น วีทนะครับเช่นน้ำมัน ถ้าต้นน้ำมันหายไปเนี่ยปลายน้ำมันก็ไม่มีน้ำทานถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ supply chain เนี่ยมันถูกกระทบได้ทั้งทั้งทั้งท่อเลยนะครับเพราะฉะนั้น ของรัสเซียยูเครนเนี่ยส่งผลกระทบต่อเนื่องได้ ต่อมาดูจีนนะครับขวามือเนี่ยบอกไอ้ stringency ก็คือว่าดัชนีความเข้มข้นสองเดือนที่แล้วจีนล็อกดาวน์เริ่มจะมาเปิดต้นเดือนนี้ถูกไหมครับตอนนี้เป็นไงฮะที่เซี่ยงไฮ้บอกว่าไม่ให้กินอาหารอีกแล้วนะในร้านอาหารก็ล็อกก็ห้ามอีกแล้ว ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าจีนเนี่ยใช้ zero COVID นะครับแล้วประเทศเขาเองคนไม่ได้มีภูมิเพราะฉะนั้นเปิดได้แต่ก็ปิดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของการ disruption ภายในจีนจะยังคงมีอยู่เรื่อยๆแล้วเราก็รู้ครับจีนเป็นผู้ผลิตเจ้าใหญ่ของโลกจีนเป็นผู้บริโภคเจ้าใหญ่ของโลกเพราะฉะนั้น ประการแรกที่ผมจะเรียนทางอุปทานก็คือว่า ถ้าท่านจะผลิตท่านไม่มีของ นะไม่มีของตั้งแต่ต้นน้ำไม่มีของวัตถุดิบจากรัสเซีย ต่อมานอกจากไม่มีของแล้วนะครับของแพงขึ้น พอรัสเซียยูเครนรบแล้วในวันนี้ commodity price ขึ้นไปหมดนะครับเพราะฉะนั้น แปลว่าอะไรแปลว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยนอกจากไม่มีของก็มีของแพงแรงจูงใจในการผลิตจึงมีน้อยลงลงเรื่อยๆนะครับ แล้วปัญหาทางด้านเนี่ยคอขวดของการขนส่งก็ยังคงมีอยู่ งั้นอุปทานไปแล้วสองอันนะครับ ต่อมา เรื่อง ไอ้ไอ้เรื่องเรื่องราคาสินค้าอาหารสินค้าเกษตรก็จะยังคงมีอยู่ เราพบครับว่าจริงๆมันมีก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะเพราะว่าลานิญานะลาตินอเมริกามีปัญหานะน้ำไม่พอ ปรากฏว่าเจอรัสเซียยูเครนเข้าไปโดนวีทเข้าไปอีกราคาพุ่งแล้ววันนี้เรื่องอาหารก็ยังไม่พีคเพราะถ้าท่านไม่มีปุ๋ยวันนี้เนี่ยอีกประมาณหกถึงสิบสองเดือนนะครับ กว่าท่านจะรู้ว่าท่านผลิตไอ้ไอ้เอาพุตออกมาไม่ได้ งั้นราคาอาหารจะยังคงแพงอยู่เพราะฉะนั้น ไม่มีของของแพงนะครับ ต่อมาทางด้านอุปสงค์ ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยพอเห็นเงินเฟ้อมาทำยังไงครับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โชคดีของเขาคือเขาฟื้นแล้ว พอเขาฟื้นแล้วเขาก็แตะเบรกได้ แต่การขึ้นดอกเบี้ยของเขาแตะเบรกของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเช่นสหรัฐอเมริกาเองนะครับอังกฤษสหภาพยุโรปนะครับแตะเบรกกันเป็นแถวแปลว่าอุปสงค์รวมของทั้งโลกเนี่ยมันจะหายไป นะซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะซื้อสินค้าของเราน้อยลงด้วย มันก็เลยเป็นปัจจัยแวดล้อมนะครับมองไปแล้วนะโอ้โหของผลิตก็ไม่มีคนก็ไม่ซื้อของนะในโลกนี้เพราะฉะนั้นดูเนี่ยมันก็ดูครึ้มครึ้มอึมครึมนะครับในเศรษฐกิจโลก การขึ้นอัตราดอกเบี้ย ของประเทศยักษ์ใหญ่ในโลกนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเนี่ยอยากให้มี soft landing นะ ไม่อยากให้มี recession นะเราไปเอาข้อมูลมาง่ายๆครับสิบหกครั้งเนี่ยในรอบสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย recession ไปสิบสองครั้งนะ ถามว่าเพราะอะไร อย่างแรกก็คือว่า เขาขึ้นพร้อมๆกันนะนะเขาดูตอนแรกเขาเขาดูตัวเขาเองใช่ไหมครับเขาไปสกัดเงินเฟ้อในในในประเทศเขาแต่ในขณะเดียวกันทุกประเทศขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกันมันก็ไปดึงอุปสงค์พร้อมๆกันช่วยกันดึงไปช่วยกันดึงมานะผมไม่ซื้อของคุณคุณไม่ซื้อของผมเนี่ยไอ้ downward spiral ของระบบเศรษฐกิจมันก็ฉุดไม่มากกว่าที่คาดอันที่สองเวลาท่านชะลอเศรษฐกิจแล้วอย่าลืมมันมีช็อคเกิดขึ้นได้เสมอแล้ววันนี้เราก็เห็นใช่ไหมครับว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นก็มีช็อคแล้วเราก็ไม่รู้จะมีช็อคอะไรอีกนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในด้านต่ำยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสของการเกิด recession ของโลกมีมากขึ้นนะครับในภาวะที่ประเทศพัฒนาแล้วเริ่มถอนนโยบายทางการเงิน จากตรงนี้นะครับเรามองเศรษฐกิจโลกเนี่ย ปรับลงนะเราเห็นหลาย house นะครับไม่ว่าจะเป็น World Bank โอ อี ซี ดี ปรับลงหมดนะ SCB EIC ก็มีการคาดการณ์ลงด้วยเห็นได้ว่า growth เนี่ยโตต่ำกว่าปีที่แล้วเกือบครึ่งหนึ่งในขณะเดียวกันเราก็ revise ลงด้วยนะครับจากก่อนหน้านี้กับวันนี้เนี่ยเราคิดว่าเศรษฐกิจโลกโตได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ งั้น เลขเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ท่านดูโทนนะของการ revise down ทุกๆคนปรับการคาดการณ์ลงแปลว่า แย่กว่าที่คาด อันนี้คือสิ่งสำคัญแย่กว่าที่คาดเพราะว่ามันเริ่มเดินลงบันไดเรื่อยๆแล้วนะครับ จากเศรษฐกิจโลกนะปัจจัยแวดล้อมผมก็จะมาพูดถึงเศรษฐกิจไทยมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวเลขเริ่มเห็นละ ส่งออกนะถ้าท่านดูตัวเลขเนี่ยเดือนเมษาจะพบว่าโตได้ เก้าจุดเก้า ไปดูไส้ในสีแดงเหลืองๆแดงๆมากขึ้น ดูเป็นผ้าขาวม้าเลยนะเหลืองๆแดงๆเนี่ยนะ แล้วถ้าท่านไปดูรูปขวามือเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าการเติบโตที่เป็นมูลค่าเนี่ย ดีนะเพราะมันมาจากเรื่องราคา แต่เอาปริมาณเนี่ยดูกราฟขวาสุดเนี่ยที่มันเป็นปริมาณคือจำนวนสินค้าที่ส่งออกปรากฏลดลงกว่าหนึ่งในสาม นะคือจำนวนน้อยลงอ่ะผลิตน้อยลงขายได้น้อยลงนะแต่ราคามันมาช่วยมันก็เลยทำให้ดูโตได้ เก้าจุดเก้า นะครับ ดูไปที่จีนนะยิ่งแดงเถือกเลยส่งออกท่านเห็นแดงเถือกเลยคอลัมน์ คอลัมน์ที่สามนะแดงเถือกเลย แล้วสิ่งที่เรากังวลใจมากๆก็คือว่า ถ้าจีนเนี่ยล็อกดาวน์นานไปเรื่อยๆ ฝั่งอุปทานมันจะเชื่อมไปที่อุปสงค์ครับ คือคนเนี่ยไม่มีงานทำ คนก็มีอำนาจซื้อน้อยลงวันนี้ถ้าเราไปดูข้อมูล retail sales ของจีนเนี่ยก็ปรับย่อลงแล้วนะ เมื่อเป็นเช่นนั้น demand กับ supply มันโอ้โหมันผนวกกันแล้วเศรษฐกิจก็ค่อยๆหมุนลงงั้นมุมมองของจีนเองก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อีกกลุ่มประเทศที่กังวลใจก็คือยุโรปนะหลายคนก็คาดเอาไว้ว่ายุโรปเนี่ยจะ recession นะผมเชื่อว่า recession ก่อนชาวบ้านแน่นอนนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีปัญหาเรื่อง น้ำมันหรือเรื่องอะไรกันอีกนะครับก็ก็มีโอกาสสูง แล้วตัวเลขการส่งออกเนี่ยถ้าท่านดูรูปขวามือหักทองออกไปเนี่ยจริงๆติดลบแล้ว เราก็ไป identify ครับว่าเนี่ยกลุ่มเนี้ยนะครับ จุดจุดนี้คืออะไรนะคือสินค้า ดูสินค้าส่งออกไปจีนและยุโรปบวกกัน กลุ่มที่อันตรายเนี่ยคือกลุ่มสีชมพูตรงนี้นะครับ กลุ่มสีชมพูตรงนี้คือกลุ่มที่มีมูลค่าส่งไปเยอะแล้วก็เป็นสัดส่วนที่เยอะไปจีน แล้วก็ยุโรป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของการส่งออกทั้งหมดที่ส่งไปสองกลุ่มประเทศนี้ ถ้ามัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกไทยแน่นอนการส่งออกเรามันต้องชะลอตัวลงอยู่แล้วครับเพราะสองประเทศนี้ แนวโน้มน่าจะชะลอตัวลง เมื่อส่งออกแย่เกิดอะไรขึ้นเราก็รู้ครับทางเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าถ้าท่านส่งออกแย่ผลิตนะ เอ็ม พี ไอ ก็ลดลง เอ็ม พี ไอ ลดลงเสร็จปุ๊บผู้ประกอบการก็บอก ก็ยังไม่รู้จะผลิตไม่ได้เลยผลิตนี่ยังแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะท่านจะลงทุนทำไมงั้นการลงทุนมันก็จะน้อยลงด้วยแล้ววันนี้เนี่ยจากข้อมูลสำรวจเราก็พบว่าพอไปถามผู้ผลิตเนี่ยผู้ผลิตบอกว่านอกจากขายได้น้อยลงแล้วเนี่ยต้นทุนของการผลิตก็เพิ่มขึ้นด้วยถูกไหมครับมาดูรูปนี้ วันนี้เนี่ยเราเห็นข้อมูล เงินเฟ้อที่เป็น headline เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะแต่ท่านไปดูข้อมูล พี พี ไอ เนี่ย เดือนพฤษภาเนี่ย สิบสามนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรต้นทุนของผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตเนี่ยเพิ่มเร็วกว่าเราด้วยซ้ำไป คิดต่อครับแปลว่าอะไรแปลว่าวันนี้เขาพยายาม squeeze profit อยู่เนาะ ก็ไม่ค่อยอยากจะผลิตหรอกผลิต margin ก็น้อยลง งั้นคิดต่ออีกหน่อยถ้าท่านผลิตแล้วท่านได้กำไรน้อยลง ท่านจะผลิตเพิ่มท่านจะจ้างงานไหม ไม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็เลยกำลังจะบอกว่าในกระบวนการผลิตของประเทศอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการส่งออกนะ manufacturing ทั้งหลายอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแรงงานที่อยู่ในภาคนั้นนะ manufacturing อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ วันนี้เนี่ยการลงทุนมันก็อาจจะหมุนลงนะแล้วก็เชื่อมไปที่ภาคตลาดการเงินและกลับมาที่อุปสงค์อีกก็เป็นไปได้นะครับ มาดูข่าวดีบ้างดีกว่า <laughs> ฟังดูแล้วอึมครึมนะครับข่าวดีคือรูปนี้นะครับ ท่องเที่ยว SCB EIC เนี่ยปรับการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับจาก ห้าจุดเจ็ด เป็น เจ็ดจุดสี่ นะครับแล้วเราก็จะเห็นรูปขวามือสุดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เนี่ยครับมาจากกลุ่มประเทศที่ใกล้เราแล้วก็โอเคแล้วกับเรื่องโควิดนะอาเซียนนะครับอินเดียนะครับยุโรปเนี่ยจะเริ่มมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะมีประโยชน์กับอุตสาหกรรมโรงแรมเท่านั้น ทีม industry ของเราเนี่ยก็ไปดูให้ครับว่าจริงๆแล้วช่าง supply chain มันคืออะไรบ้าง คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยมันเกี่ยวข้องหมดเลยกับภาคบริการถ้าท่านมาท่องเที่ยวท่านก็ต้องไปดูทัวร์ไกด์เขาไปกินอะไรบ้างไปกินอาหารขึ้นรถอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มที่เราบอกว่าเออจะได้ประโยชน์นะก็คือกลุ่มเนี่ยแหละครับขวาบนเนี่ยกลุ่มสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยขวาบนคือกลุ่มที่พึ่งพิงนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะและได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศเยอะนะเป็นกลุ่มนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวจะมีหน้าสรุปอีกอันหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นนะครับเกษตร จะดีนะปีนี้ยกเว้นข้าวนะสินค้าเกษตรหลายอันจะดียกเว้นข้าวถามว่าเพราะอะไรลานินญาเนี่ยเกิดขึ้นฝั่งนู้นแล้งฝั่งนี้น้ำดีครับ เราไปดูข้อมูลปริมาณน้ำคิดว่าปริมาณน้ำน่าจะดี เพราะฉะนั้นเราจะมีเอาท์พุตออกมาขาย บวกกับ ราคาดีด้วยนะ เราก็ประมาณการรายได้เกษตรกรไว้โตน่าจะเนี่ยนะครับน่าจะเห็นใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร สองอย่างนี้ ท่องเที่ยวเริ่มกลับมา เกษตรกรเริ่มที่จะมีรายได้มากขึ้นสอง sector นี้เป็น labor intensive คือใช้แรงงานเข้มข้น ถ้าใช้แรงงานเข้มข้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะได้อานิสงส์บ้างนะอย่างน้อยๆเนี่ยจากการเปิดประเทศแล้วภาคเกษตรดีแต่ยังไม่กลับไปที่เดิมนะต้องเรียนย้ำว่ายังไม่กลับไปที่เดิมนะรายได้ยังไม่กลับไม่เดิมแต่ว่าเริ่มดีขึ้นบ้างมันก็จะมี กลุ่มอุตสาหกรรมบางกลุ่มที่ เนี่ยครับชนชนชั้นชนที่มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็ชนชั้นกลางเนี่ยพอที่จะใช้ได้นะส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าจำเป็นทั้งหลายนะครับ สรุปแล้วนะครับว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย main message ของผมมีอะไรบ้าง ประการแรกเศรษฐกิจยังฟื้นต่อ ประการที่สอง การฟื้นตัวนั้น เกิดขึ้นภายใต้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป คือเศรษฐกิจเริ่มโลกเริ่มชะลอตัวลง ประการที่สาม เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเครื่องจักรของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยจะเปลี่ยนไปจากการส่งออกเป็นภาคบริการเท่านั้นเองนะครับทีนี้เราก็ไปดูเรื่องการส่งผ่านนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในเมื่อแต่ละอุตสาหกรรมมันจะโตไม่เท่ากันบางคนดีบางคนไม่ดีท่านต้องมองให้ออกนะว่าใครจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ย ถูกกระทบมากจากภาวะเงินเฟ้อที่สูงและส่งผ่านไม่ได้นะครับเราก็ดูสองมิติ มิติแรกก็คือว่า ใครที่ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะในการทำธุรกิจนะครับก็พวก transport ดูตามแกนตั้ง แกนนอนคือว่าท่านส่งผ่าน ราคานั้นไปให้ผู้บริโภคได้หรือไม่งั้นกลุ่มซ้ายๆบนเนี่ยนะครับคือกลุ่มที่ต้นทุนสูงขึ้นเร็วในขณะเดียวกันส่งผ่านได้น้อยพวกนี้ลำบากหน่อยนะกลุ่มที่อยู่เหลืองๆข้างล่างเนี่ยพวกนี้โอเคหน่อยนะคือ ไม่ได้พึ่งพิงน้ำมันมากในขณะเดียวกันก็ pass on ได้นะครับ แต่หน้านี้คือหน้าสรุปนะครับ ทีม industry ของ EIC เนี่ยก็ไปทำมาให้ว่าจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย แต่ละปีเนี่ยการฟื้นเนี่ยที่บอกมัน uneven เนี่ยใครฟื้น เมื่อไหร่และความเสี่ยงคืออะไร ถ้าเกิดไม่มีรัสเซียยูเครนนะครับแกนตั้งจะหายไป วันนี้เนี่ยเราหยิบจำนวน industry ทั้งหมดที่เราศึกษามาหยอดครับตามเวลา ว่าเขาจะฟื้นไปที่ pre covid เวลาไหน ดูซ้ายมือนะ agri ฟื้นแล้วนะปีนี้เนี่ยเราคิดว่า private hospital เขียวๆนี่คือฟื้นแล้วนะมองตามนี้ มองตามแนวตั้งคือเมื่อมีรัสเซียยูเครน add มาเพิ่มอีก dimension หนึ่งว่าความเสี่ยงฟื้นก็จริงนะมีความเสี่ยงไหมที่มันจะโดนช็อคอีก ปรากฏว่าถ้าเราดูซ้ายบนกลุ่มนี้แปลว่าอะไรครับฟื้นแล้วแต่อาจจะโดนก็ได้นะเพราะว่ามีรัสเซียยูเครนเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราชอบเนี่ยก็คือเนี่ยซ้ายล่างนะครับ พวกนี้คือ ฟื้นเร็วและชัวร์ ไอ้ขวาล่างนี่คือช้าแต่ชัวร์นะ คือผลกระทบน้อยอันที่กังวลใจคือตรงนี้ครับ ช้าแล้วก็เสี่ยง นะจากนี้ทั้งหมดนะครับเราคิดว่า ผมคิดว่าความท้าทายในอนาคตของเศรษฐกิจไทยยังมีค่อนข้างมากนะครับผมพยายามไปที่ implications เพราะว่าสรุปไปแล้วนะว่าภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงทุกท่านคงทราบแต่ท้ายที่สุดแล้ว suggestion ของเราเองเนี่ยในฐานะที่ SCBEIC เนี่ย เป็นหน่วยงานวิจัยที่อยากจะให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับสังคมด้วย อย่างแรกก็คือว่า ความเสี่ยงยังคงมีอยู่นะครับ risk เนี่ย ถ้าท่านถ้าท่านมีรายได้มาแล้ววันนี้อย่าเพิ่งเอาไป ไปใช้นะเอาใช้หนี้ก่อนนะอย่างแรกเพราะว่าเรา ใช้หนี้ก่อนนะเพราะว่าดีไม่ดีต้องกู้เพิ่มเหมือนในอนาคตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมัน risk ยังมีอยู่นะ ท่านต้อง manage risk ให้ดีนะครับว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันมี การชะลอตัวลงของเศรษฐกิจในอนาคตอันที่สองดูตัวเรานะดูตัวเขาด้วยถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการก็ต้องดูผู้ผู้ผู้ซื้อเนี่ย ลูกค้าเนี่ย มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างไร วันนี้เนี่ย เราก็รู้ว่าเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนสูงเพราะฉะนั้นคนอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรที่มันดีมากแล้วก็ฟุ่มเฟือยแต่ต้องการคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นต้นแล้วท้ายที่สุดครับ อันนี้พูดมาตลอดนะพูดหลายเวทีก็คือว่าโลกเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นไอ้การ transform หรือการเปลี่ยนแปลง business model ในระยะยาวสำคัญ วันนี้เนี่ยช่องทางการขายช่องทางการทำธุรกิจเนี่ยต้องตอบโจทย์ที่หลากหลายครับแล้วท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงโทษให้การปรับตัวทั้งสามอันเนี้ยนะน่าจะมาช่วย เดินออกไปผ่านพายุข้างนอกได้นะครับ ผมขอหยุดแค่นี้นะครับผมจะส่งไม้ต่อให้คุณวชิรวัฒน์นะครับมาพูดเรื่อง financial markets นะครับซึ่งเป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ยแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนครับเชิญครับ
ภาวะการเงินของไทยเรานะครับ message หลักๆที่จะเล่าวันนี้ก็จะมีสามเรื่องด้วยกันนะครับก็คือมุมมองกนงที่ อี ไอ ซี เราว่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้ ยี่สิบห้า ตังค์ในช่วงไตรมาสสามปีนี้นะครับแล้วก็เรื่องของ bond yield นะครับที่เราคิดว่าก็มี room ที่จะปรับสูงขึ้นได้อีกนะครับตัวพันธบัตรรัฐบาลอายุสิบปีซึ่งหลักๆก็จะเป็นการขึ้นตามของทางสหรัฐนะครับแล้วก็สุดท้ายที่จะเล่าก็คือเรื่องของแนวโน้มค่าเงินบาทนะครับที่เรามองว่าในระยะสั้นเนี่ยจะมีแรงกดดันด้านอ่อนค่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าช่วงปลายปีก็จะปรับแข็งค่าขึ้นมาได้เล็กน้อยเดี๋ยวเรามาเล่าในรายละเอียดกันนะครับ สำหรับเรื่องของนโยบายการเงินนะครับคือเราคิดว่าแบงก์ชาติจะคงอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้ ยี่สิบห้า ตังค์ในช่วงไตรมาสสามอย่างเร็วที่สุดก็อาจจะการประชุมครั้งหน้านี้นะครับเหตุผลหลักๆก็จะมีอยู่สี่ปัจจัยด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจแน่นอนว่าเราทราบกันดีตัวเลข จี ดี พี คิว หนึ่ง ออกมาเนี่ยดีกว่าคาดนะครับแล้วก็แนวโน้มการสื่อสารของแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็ออกมาประเมินว่า เศรษฐกิจไทยยังมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวตอนนี้เราเปิดเมืองละปลายปีเราเปิดประเทศนะครับอุปสงค์ก็จะฟื้นตัวดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งพวกเหล่านี้มันเป็นการฟื้นตัวที่ดีกว่าที่เขาประเมินเอาไว้นะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เราต้องเข้าไปดูแลอุปสงค์ตรงนี้ประเด็นที่สองต่อเนื่องมาจากอุปสงค์ก็คือแรงกดดันด้านเงินเฟ้อนะครับคือตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาเนี่ยสูงมาก เจ็ดจุดหนึ่ง เดือนที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นการตัวเลขที่สูงกว่าที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์นะครับแล้วก็แบงก์ชาติในก่อนหน้านี้เขาจะบอกว่า เงินเฟ้อที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องของปัจจัยฝั่งอุปทานใช่ไหมครับเพราะเรามีปัญหาเรื่อง supply chain disruption เริ่มตั้งแต่โควิดเรื่อยมาจนถึงสงครามการสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นปัจจัยกดดันฝั่งอุปทานทำให้เงินเฟ้อปรับสูงขึ้นแต่สิ่งที่แบงก์ชาติกังวลครับก็คือว่าเศรษฐกิจเรามันฟื้นตัวได้ดีเขากลัวปัญหาเรื่องอุปสงค์จะมาซ้ำเติมฝั่งอุปทานแรงกดดันเงินเฟ้อมันจะยิ่งพุ่งจนเอาไม่อยู่นะครับก็เลยเขาก็เลยต้องเริ่มออกมาสื่อสารว่าแบงก์ชาติจะเข้ามาดูแลในจุดนี้การขึ้นดอกเบี้ยมันก็จะลดความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อได้นะครับประเด็นที่สามต่อเนื่องมาจากเงินเฟ้อก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเฟ้อเราสูงขึ้นเยอะ ผลคืออะไรครับก็คือว่า ดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ยของเราที่เราเห็นเอาไปหักลบกับเงินเฟ้อเนี่ยเขาเรียกดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับก็จะติดลบมากขึ้นนะครับอย่างรูปด้านด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงของไทยเราเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดเอาไปหักลบกับตัว inflation เดือนล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่าเราต่ำแซงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับความหมายก็คืออะไรแปลว่านักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในประเทศเราเนี่ย real return รายได้ที่แท้จริงจากการลงทุนในประเทศเราเนี่ยมันติดลบเยอะกว่าชาวบ้านแปลว่ามันก็มีโอกาสที่เขาจะนำเงินทุนออกไปนะครับไปเกิด capital flight ซึ่ง พอเวลาเงินทุนไหลออกมันก็ยิ่งไปกดดันทำให้ค่าเงินบาทเราอ่อนค่าลงไปอีกก็จะซ้ำเติมสิ่งที่ตอนนี้เรากังวลมากๆที่เงินบาทจะแตะสามสิบห้าเนี่ยเพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะช่วยชะลอภาวะแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงกดดันที่จะทำให้แบงก์ชาติอาจจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับธนาคารกลางเพราะว่าเขาพยายามที่จะ contain ไม่ให้คาดการณ์เงินเฟ้อเนี่ยปรับสูงขึ้นเหตุผลคืออะไรครับก็คือว่าเวลาที่คาดการณ์เงินเฟ้อปรับสูงขึ้นเนี่ยผู้ประกอบการหรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้านะครับก็มีแนวโน้มที่จะปรับราคาสินค้าขึ้นใช่ไหมครับสำหรับแรงงานเวลาเขาคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะขึ้นเขาก็จะไปต่อรองขอค่าจ้างเพิ่มขึ้นแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมันจะเป็น feedback loop มันจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยยิ่งปรับสูงขึ้นไปอีกแล้วแบงก์ชาติจะควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญเฟดก็กลัวเรื่องนี้มากนะเพราะว่าตัวเลขคืออย่างเมื่อวานที่ออกมาว่า bond yield ขึ้นเยอะๆดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยเพราะว่าเฟดเขาเห็นแล้วว่าตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยมันเริ่มปรับสูงขึ้นออกมานะตัวเลขของมิชิแกนเขาก็เลยรีบออกมาสื่อสารเลยว่ามีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเยอะกว่าที่ตลาดคาดนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาซึ่งสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็มีลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันว่าตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้อระยะยาวเนี่ยมันยังอยู่ในกรอบแต่ระยะสั้นหนึ่งปีเนี่ยมันเริ่มขึ้นไปเหนือกรอบนิดนึงละอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเขาต้องรีบเข้ามาดูแลตรงนี้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเฟ้อพุ่งมากๆเนี่ยมันจะทำให้เขาไม่สามารถจะดูแลได้เขาก็กลัวจะเป็นแบบบราซิลแบบตุรกีอย่างนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องเลี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยมองว่าแบงก์ชาติน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อถอนคันเร่งนะครับไม่ได้เป็นการขึ้นเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจชะลอหรือตึงตัวแต่เป็นการถอนคันเร่งที่มันตอนนี้เรียกว่าเราเหยียบคันเร่งค่อนข้างแรงเกินไปนะครับ สำหรับมุมมองเรื่องของ bond yield นะฮะ EIC เราคิดว่าก็มีโอกาสจะปรับขึ้นอีกเล็กน้อย หลักๆแล้วเนี่ยก็คือจะขึ้นตามสหรัฐ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่า correlation ของ yield ไทยกับ yield สหรัฐเนี่ยมันอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ yield สหรัฐช่วงที่ผ่านมาครึ่งปีแรกเนี่ยทุกท่านทราบอยู่ว่าปรับสูงขึ้นเยอะมากนะครับเหตุผลก็เพราะว่าตลาด price in เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยไปเยอะแล้วนะครับเราคิดว่าในช่วงที่เหลือของปีมีโอกาสที่จะขึ้น แต่ว่าจะขึ้นในอัตราที่น้อยลงนะครับเหตุผลก็เพราะว่าคือถึงแม้ว่าตลาดจะ price in เรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ย แต่ว่าเราเชื่อว่าพอถึงเวลาที่เนี่ยเดี๋ยวไตรมาสสามมีโอกาสสูงมากที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point สามครั้งติดนะครับมีโอกาสอาจจะแตะ เจ็ดสิบห้า ด้วยซ้ำจากการที่สื่อสารของเมื่อคืนนะครับคือจริงๆเราคิดว่าโอกาสขึ้นในช่วงไตรมาสสามเนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เวลาปลายปีเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าค่าดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐเนี่ยอาจจะเกิน สามเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ดอกเบี้ยขึ้นมาเยอะๆก็หนีไม่พ้นที่ bond yield ต่อให้มัน price in ไปแล้วแต่ bond yield ก็ต้อง shift ตามปรับสูงขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เป็นแรงกดดันที่ทำให้ yield ไทยเราขึ้นไปด้วยนอกจากเรื่องดอกเบี้ยมันก็จะมีเรื่องของงบดุลนะครับเพราะแบงก์ชาติของสหรัฐเนี่ยเขาก็จะลดขนาดงบดุลของเขาสภาพคล่องลดลง bond yield ก็ขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นมุมมองที่ทำให้เราคิดว่าจะขึ้นแต่ว่าการขึ้นของ bond yield เนี่ยจะขึ้นน้อยกว่าช่วงครึ่งแรกของปีนะครับเหตุผลเพราะอะไรก็เพราะว่าแนวโน้มเงินเฟ้อมันจะมี แนวโน้มปรับชะลอลงในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับแล้วก็บวกกับความเสี่ยงเรื่องของ recession นะครับพอคนกังวลเรื่อง recession เขาก็อาจจะอยากส่วนหนึ่งก็อาจจะยังอยากถือสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่ bond yield ก็จะขึ้นไม่มากนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้กรอบไว้ที่ สาม ถึงประมาณ สามจุดหนึ่ง สำหรับ bond yield ไทยนะครับ ด้วยความที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอย่างที่เราทราบอยู่ในระดับต่ำเป็นเวลานานแต่ตอนนี้นักลงทุนบางส่วนเริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยปลายปีมันอาจจะมีแนวโน้มขึ้นใช่ไหมครับดอกเบี้ยจะอยู่ในขาขึ้น ผลที่เราเห็นก็คือว่าตัวนักลงทุนแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยหันมาระดมทุนผ่านตลาดพันธบัตรหรือหุ้นกู้มากขึ้นเราจะเห็นว่าตัวเลขห้าเดือนแรกนะครับ year on year เนี่ยโตมาประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าปีที่แล้วค่อนข้างเยอะนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะล็อกต้นทุนทางการเงินที่ตอนนี้มันยังต่ำอยู่แต่เดี๋ยวในระยะต่อไปเนี่ยมันจะสูงขึ้นละเขารีบเลยรีบออกเพื่อที่จะล็อกต้นทุนทางการเงินที่ต่ำตรงนี้เอาไว้นะครับ sector ที่ออกตัวหุ้นกู้มากเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Energy นะครับหลักๆก็จะเป็นพวกปตท.สผ.นะครับแล้วก็พวก กัลฟ์ ที่ออกมาเยอะๆผลก็คือว่าพอเราผู้ประกอบการเหล่านี้ระดมทุนผ่านตลาดบอนด์ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะถูกกว่าธนาคารพาณิชย์นะฮะเขาก็เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาใช้หนี้คืนธนาคารพาณิชย์อีกส่วนหนึ่งเก็บเป็นสภาพคล่องส่วนเกินเผื่อที่จะลงทุนในระยะต่อไปเราก็จะเห็นว่าตัว แอล ดี ratio ของธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันปรับลดลงนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็จะขอพูดถึงเรื่องค่าเงินบาทนะครับ EIC เราก็มีการศึกษานะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่กระทบต่อค่าเงินบาทที่ทำให้บาทอ่อนค่ามา เร็วๆในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็จะพบว่าหลักๆแล้วมีอยู่ประมาณ ห้า สี่ ห้า ปัจจัยด้วยกันนะครับผมผมขอข้ามไปเร็วๆคือเราคิดว่าในช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยเงินบาทมีแนวโน้มที่จะเผชิญแรงกดดันด้านอ่อนค่าค่อนข้างเยอะนะครับเหตุผลหลักๆอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเฟดอย่างที่ผมเล่าไปว่าเฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงในช่วงไตรมาสสามมีโอกาสจะขึ้นห้าสิบบิปหรือมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าค่าเงินบาทก็จะอ่อนนะครับนอกจากนี้ก็มีจะมีเรื่องของดุลบัญชีเดินสะพัดที่ไตรมาสสามเนี่ยทาง EIC เรายังประเมินว่ายังขาดดุลอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มฟื้นตัวแต่ว่ามันจะไปฟื้นชัดเจนจะอาจจะกลับมาเป็นบวกในช่วงไตรมาสสี่แต่ไตรมาสสามยังขาดดุลอันนี้ก็จะเป็นแรงกดดันด้านอ่อนค่าของเราเหมือนกันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเพราะว่า EIC เรามองว่าเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยจะพีคช่วงไตรมาสสามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเฟ้อเพิ่มเงินบาทก็จะอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือไตรมาสสามเนี่ยแรงกดดันด้านเงินด้านอ่อนค่ามันจะยังมีอยู่นะครับเราก็เลยให้กรอบไปที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบห้าจุดห้า นะครับสำหรับไตรมาสสี่แนวโน้มจะปรับดีขึ้นครับเหตุผลเพราะอะไรก็เพราะว่าเศรษฐกิจไทยมันจะฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเราเปิดเมืองไปแล้วเดี๋ยวเปิดประเทศนะครับการ consumption ก็จะปรับดีขึ้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยจะ catch up ทางสหรัฐในขณะที่สหรัฐเนี่ยเฟดเหยียบคันเร่งถอนคันเร่งแรงมากนะครับมีโอกาสที่ ตัวเศรษฐกิจเขาจะปรับชะลอลงเยอะแต่ของไทยจะ catch up มันก็จะทำให้ตัวค่าเงินบาทมีแนวโน้มปรับแข็งค่าขึ้นจากปัจจัยเรื่องทาง fundamental ทางเศรษฐกิจนะครับนอกจากนี้เงินเฟ้อที่จะพีคช่วงไตรมาสสามมันก็จะย่อลงมาช่วงไตรมาสสี่ของไทยนะครับบวกกับดุลบัญชีเดินสะพัดที่เดี๋ยวนักนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาดุลบัญชีเดินสะพัดก็จะหันมาเติมดุลได้ในช่วงไตรมาสสี่เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าช่วงปลายปีเนี่ยมีโอกาสที่ค่าเงินบาทจะกลับมาแข็งค่านะครับนิดหน่อยกรอบที่เราให้ไว้ก็จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า ถึง สามสิบสี่จุดห้า ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่